ข้างโรงพยาบาลเต็มเลยข้างโรงพยาบาลเต็มเลย
เออรอ
ทำจะทำนะเว้ย มันดันไปเก็บของ
พี่ฟองอยาก
ไอ้
จับตีน้องจับ
พี่อยู่พี่
ไอ้ฝั่งขวาเขาบอกนะ
เออ
ดักปากที่ได้ปะ
ไอพี่โยผมเก็บไอเล่นนะ
เขียวเขียว
ระเบิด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 
สวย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 
ตาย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 
ข้างโรงพยาบาล
เล่นให้หน่อยดิเก็บ
ไปปะรับรอน้องพี่พี่นายพี่หน่อย
พี่ฟองกิน
พี่จับตายอะทำไมพี่กูตก
มันแหลก
บ้านไหน
ยัง
ทนายอยู่นี่ทนายอยู่ข้างนอก
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมา
มา
เอาสีฟุกเข้ามายืนอย่างนั้นยืนตู้ทำไมอ่ะ
โดนมันลุม
เอฟดี นับ
พี่จะขึ้นไปตัด
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยลงมานั้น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 นะ
พี่ดักได้ลงรถนะ
ดันทางไหนไม่ดัน
ข้างหน้าข้างหน้าเลย
ข้างหน้านะเล่นได้
ยืนให้ยืนให้
พี่เดี๋ยวพี่เก็บเอ็มพีนาย
พี่ดูดักนะครับพี่ดัก
โผล่มาแล้วเลย
ไม่เหรอวะ
ทำแล้วนะ
เจอน้องไอ้เหี้ย
บ้านขาวบ้านขาวบ้านขาว
เดี๋ยวบ้านเล็ก
บ้านขาวบ้านขาวบ้านช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เล็กบ้านเล็ก
เออคนไหนอยู่
เออพี่นี่เอายินซีหน่อยพี่นี่
ถอยพี่
ยินซีนี้
ตายเนี่ย
ไม่โรงพยาบาลมีคนไหนที่อ่ะ
ไม่เห็นสี่ชิดนะ
มันขึ้นประตูมันขึ้น
ไม่ ไปช่วยไปเล่นบ้านตู้คนที่ดับพี่เป้าไปไหนอ่ะเดี๋ยวบอกเล่น
บ้าน
ไปเล่นบ้านตู้คนที่
อย่าปล่อยบ้านตู้โอ้น่าถ้าปล่อยอ่ะ
ต้นไม้อ๋อต้นไม้อยู่
พี่จำชื่อได้ว่าเป็นชื่อเองเหรอ
โอ้โหหลังบ้านเข้า
ไปของไป ของพี่เองเอาไปเอากระเป๋าไปคืนน้องเดี๋ยวพอ
เจ็บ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  แค่เดียวกันในบ้านแดงป่าวะแค่เดียวกันวะ เอาดิไปบ้านพี่ตัวนั้น มันรอบ้านอยู่หน้าบ้านอ่ะ แล้วก็หลังบ้าน
กูเก็บยาอยู่พี่แบงค์
เออ
พี่ฟองเอาโล่มา
พี่รอให้ปะ
160 ครับ50
เขายิงพี่เองรอ
ไม่เอาไม่รับของอ่ะ
ไม่อยู่
สี่คือ
ไป
หมดปะ
หนึ่งปะ
ผมมืดครับผมมืด
แต่มาก็ ตัวเดียว
เดี๋ยวในบ้านแดง
เอาไม่ดิดิดเนี่ย
น้องวิ่งหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่เขาเฮ้ยข้างนอกมา ตำรวจ
ถ้ายัดหน้าบ้านเลย
รถหลวด
วิ่งหมดเหรอ วิ่งทำยิงตีไว้ไหนอ่ะ
รถหลวดรถหลวดเดี๋ยวไปล็อกให้ ล็อกไว้
ไอ้กองตียินดิโอ้น้ำวิ่งหมดน้อง
โอ้
พี่ตลับเฮ้ยพี่ลับ
โอ้โหน้องกูหลับไม่หลับหมดเลยสองชั้น
สองชั้นมา
โอ้ไม่มาสองชั้นมา เออไปก่อนไปก่อน
ซอกหลีเขาตัวหนึ่งซอกหลีเขาตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยแรงไอ้เหี้ยแรงไอ้เหี้ยแรงซอกหลีซอกแรง
เดินเลยน้องเลยน้อง
โอ้โลมันอยู่ข้างบนหลังคาตั้งไม่ติดเฮ้ยพี่หลังบ้านตรงชั้นตัวนึงพี่
เอามาหลังแกเก็บของแล้ว
พี่เข้าบ้านไปแล้วตัวนึง เออน้ำมันก็หมดเรา ตายปะได้ โอ้ยแต่พี่หลังพี่ โอ้กูตายว่ะกูไม่มีโล่ โล่หมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้พี่ตาย ข้างบ้านนะข้างบ้านนะทางซ้ายมือ ไอ้เหี้ยโอ้นะไอ้เหี้ยโอ้ พี่ลองหน้าบ้านเจอนะ
โอ้หลังบ้านเราไป
โดดไป
เฮ้ยพี่ใต้บ้านพี่ใต้บ้านใต้บ้านไอ้หมวยหมวย
ไปต่อมั้ง
ไอเมซี่อะไรอะเมซี่
ไอ้หมวยอะพี่ อีดีแอคเลยดิโอ
สอจอ
โดน
หลังบ้านแดงเข้าไปตัวนึง
ในบ้านแดงมันชื่อว่าสอจอเด็กเหี้ย
บ้านสปริง
อยู่วะอยู่วะ
กำแพงขาไหมอ่ะ
เตรียมดันนะ
ตั้งให้พี่หน่อย
ไล่ชิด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 สวย
ตายตัวตายตัวตายตัวแล้วเฮ้ย
โหครับก้อนโชคจะตายแล้วตายแล้ว เฮดช็อตว่ะนี่เหรอล็อกปะวะ
คนเหมือน เลยคนเบอร์เลย
โอเคให้เราหมด
ตายว่ะ
เราตาย ข้างอู่ข้างอู่
เราไปอยู่ช่อง5ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับไม่ได้จากตัวมัน น่าอยู่ข้าง
มันอยู่กำแพงกำแพงเอลอ่ะกำแพง
อยู่ใต้ใต้อู่ใต้อู่ใต้อู่
ไม่ได้ตั้งโล ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงนะ
หลังเกิดมาเต็มเลยอ่ะ
พี่โดน
ตายตายนี่มีคนมีคน
ไอ้ตัวนึงไอ้เหี้ย
เล่นลิมิต10กะโหล
โดนหน้าเลยจริง
พี่มีเสพค่ะพี่
ปาดเป็นคนสอง
พวกมัน
ตาย
ระวังนะไอ้นอน
มาดักเห็นเฟดดิพี่จะวิ่งเข้าตัวนึงเต็ม
เอ้ยต่อตั้ง
โอ้โห
ตั้งหลังพอได้บ้าง
โอ้โห
แค่แถบซ้ายหมดแล้ว
จะตายจะ
เตะไปหมดแล้วเตะหมดแล้วไม่ไกลหรอก
ตายละ
บนหัวหัวพี่บนหัวบนหัวบนหัวเลย
ตัวนี้ต้องตัวนี้
พี่กี้มึงไม่มาโอ้ตายพี่กี้
โอ้ยซอตาย
บอกแม่งเลย
เอาเลยเอาแม่งเลย เอาแม่งเลย เวลาพระเจ้าเวลาพระเจ้าเวลาพระเจ้า
มาดิไปออกมาดิพี่โดนไปร้านพี่โดนไปร้าน เจ็บเจ็บตายพี่ตายหลับแน่หลับแน่หลับแน่ตายเลย
โอ้ใจแบบโกด
มีอ๋อ พี่ปีนะพี่
เจอกันในกูห่างๆไปเรื่อยๆแล้วกูไปดีแดงแล้วตอนนี้ หลุดโคจร
ชักแม่ต่อเหี้ยชักแม่ต่อ
อ๋อ
หลับแน่หลับแน่
ตาย
ครับ
เฮ้ยดับพ้นมาดับพ้นดับพ้น
วะคนเดียวเลยแล้วก็หลังขา
คนหนุ่มมีคนหนุ่ม
โอ้โห
หินสี่มันถอยไป
โดนมันดับยิงตาย
มันเห็นเพื่อนเราไปทำตัว
ตาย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 หนึ่ง ใต้ตีนกู
ไกลเยอะแต่มัน
เออแบบนี้แหละนี่
ตายตายมันปั๊มใหญ่เหรอ
เฮ้ยฟาร์มเล็กฟาร์มเล็กฟาร์มเล็กเจอเลยเจอเลย
เฮ้ยเหี้ย
กูทำไรเหี้ยต้นไม้นี่มีไอ้ที่ต้นไม้ที่อ่ะ
รอหลังรอหลัง
รอให้รอมามาประตูพี่ดันอยู่
ตายน้องตาย
เข้าลงรถได้วะ เชื่อมเลยวะพี่นุกลืม
หนึ่งว่ะ
ตาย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 จะตายแล้ว กูจะตายเฮีย ตายตายตาย
รู้เขาเปลี่ยน